คุณผู้ชมคะวันนี้ได้เห็นความเคลื่อนไหวของบรรดาวุฒิสมาชิกจากพรรคเดโมแครตในสหรัฐนะคะได้มีหนังสือออกมาเกี่ยวข้องกับการชุมนุมในประเทศไทยค่ะและได้ออกแถลงการร่วมของวุฒิสมาชิกทั้งหมดเจ็ดคน โดยระบุถึงสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในไทย และต้องการที่จะตอกย้ำ จุดยืนของสหรัฐเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนประชาธิปไตยและหลักนิติรัฐในไทยนะคะเป็นแถลงการที่เขียนขึ้น มีเนื้อหาไม่ยาวนักนะคะแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือเป็นวุฒิสมาชิก ของพรรคเดโมแครตทั้งหมดเจ็ดคน นำโดยบ๊อบเมเนนเดสจากรัฐนิวเจอร์ซีย์ค่ะและหนึ่งในเจ็ดคนก็มีคุณลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ธเป็น วุฒิสมาชิกจากรัฐอิลลินอยส์ด้วยค่ะแต่ละท่านก็ได้พูดถึงจุดยืนเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและเนื้อหาต้องการที่จะย้ำถึงการหาทางออกต่อการประท้วงในประเทศไทยที่เห็นว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้น บางช่วงบางตอนของ คำพูดของคุณลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ธเนี่ยก็บอกว่าดิฉันก็เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันและต้องการที่จะต่อสู้ เพื่อที่จะปกป้องสิทธิในการออกมาประท้วงอย่างสงบ และก็ย้ำนะคะว่าสหรัฐและไทยมีความเป็นธมิตรที่แข็งแกร่งต่อกันมายาวนานทั้งในแง่ของความมั่นคงแห่งชาติเรื่องของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ และ ประเทศไทยเองโดยเฉพาะคนไทยก็มีความภูมิใจในเรื่องของการปฏิรูปประชาธิปไตย และต้องการที่จะเรียกร้องมายังบรรดาผู้นำในประเทศไทยนะคะให้รับฟังเสียงของประชาชน และเคารพหลักการพื้นฐานเรื่องประชาธิปไตย ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของการทำงานของรัฐบาล และก็รู้ว่าขณะนี้รัฐบาลไทยกำลังทำงานหนัก เป็นหนังสือแถลงการที่ออกมาในช่วงเวลานี้นะคะซึ่งสหรัฐเองก็กำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านผู้นำขณะที่ไทยก็มีเหตุการณ์ชุมนุมเหตุการณ์ประท้วงซึ่งก็กำลังแสดงให้เห็นว่าสหรัฐก็กำลังจับตาสถานการณ์ในไทยไม่น้อยนะคะโดยเฉพาะจากสมาชิก วุฒิสภาก็คือวุฒิสมาชิกของพรรคเดโมแครตค่ะ และดิฉันก็ได้สอบถามจากนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนในไทยคุณสุนัยผาสุขที่ปรึกษา Human Rights Watch ประจำประเทศไทยนะคะถึงท่าทีที่เกิดขึ้นเพื่อขอให้อ่านสถานการณ์ ว่าทำไม วุฒิสมาชิกจากพรรคเดโมแครตถึงมาออกหนังสือในช่วงเวลานี้แล้วคิดว่าไทยควรที่จะแสดงท่าทีอย่างไรคะ
ปกติในในสภาสูงหรือวุฒิสภาเนี่ยก็ถูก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 ครอบงำโดยทางฝั่ง อ่า รีพับลิกันแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าวุฒิสมาชิกที่เป็นเป็นหัวหอกทางด้านสิทธิมนุษยชนด้านประชาธิปไตยของทางซีกเดโมแครตเนี่ยขยับแล้วสามารถรวมเสียงได้ถึงขั้นที่เสนอร่างมติออกมานะครับมันก็ทำเหมือนว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมุมมองของฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยจะกลับมาสู่ยุคที่เป็นการต่างประเทศของอเมริกาที่ให้ความสำคัญนะครับกับค่านิยมซึ่งเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของความเป็นอเมริกันที่เราเราคุ้นๆกันดีเช่นเรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องประชาธิปไตยนะครับอันนี้เนี่ยก็ก็ก็ผมมองว่ามันสะท้อนออกมาแทบจะในทุกย่อหน้าเลยของร่างมติอันนี้ว่าเน้นว่านี่เป็นเรื่องของ ค่านิยมที่อเมริกันให้ความสำคัญและเป็นค่านิยมที่มีความสำคัญร่วมในความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับไทยด้วยครับ
ทีนี้เป็นการออกในช่วงเวลานี้ซึ่งก็ยังไม่เกิดการเปลี่ยนผ่านผู้นำอย่างชัดเจนนะคะจะเท่ากับว่าเป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์หรือว่าจะนำไปสู่ผลผูกพันในเชิงกฎหมาย ในสภาคองเกรสด้วยไหมคะ
ครับคืออันนี้เป็นเป็นการขับเคลื่อนในส่วนของวุฒิสภานะครับคุณณัฐาแล้วก็แล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็เป็นส่วนของวุฒิสภาซึ่ง ได้ วุฒิสมาชิกซึ่งเป็นเสียงหลักในส่วนของคณะกรรมาธิการการต่างประเทศนะครับออกมาขับเคลื่อนและที่สำคัญมีคุณแทมมี่ดักเวิร์ธซึ่งเป็นลูกครึ่งอเมริกันไทยเป็นอดีตทหารผ่านศึกนะครับ มันก็เลยยิ่งทำให้ดูมีพลังมากขึ้นเข้าไปใหญ่นะครับก็เป็นสัญญาณมาว่าก่อนหน้านี้เราก็คงได้ข่าวว่าทีมที่จะเข้ามาเป็นทีมทางฝ่ายบริหารของเดโมแครตเนี่ยก็เป็นทีมอย่างน้อยในส่วนของทีมที่เป็นด้านนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มี จุดยืนในด้านสิทธิมนุษยชนด้านสิทธิเสรีภาพด้านหลักการประชาธิปไตยนะครับตัวรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ที่จะเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยก็เป็น ลูกหม้อของกระทรวงต่างประเทศและมีจุดยืนเรื่องนี้นะครับเราถ้าเกิดเราจะไม่อยากให้มันเป็นประเด็นขึ้นมาตอนนี้ตอนนี้เป็นวุฒิสภาอเมริกา ถัดไปใครจะออกแถลงการรัฐสภายุโรปหรือหรือว่าคนอื่นๆอีกนะครับเราก็บอกว่าเราแก้ปัญหาได้เรื่องของผู้ชุมนุมเราก็บอกว่าอาจจะมีการรับฟังซึ่งกันและกันถ้าผู้ชุมนุมแสดงการ แสดงสิทธิในการชุมนุมอย่างสงบปราศจากอาวุธเป็นการแสดงออกอย่างสันติรัฐบาลก็จะดูแลเพราะว่ารัฐบาลก็เปิดพื้นที่ให้ฝ่ายที่เชียร์รัฐบาลชุมนุมได้ก็จะเปิดให้ฝ่ายตรงข้ามชุมนุมได้ตราบใดที่เป็นการชุมนุมอย่างสงบสันติปราศจากอาวุธเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยสามารถตอบได้
เป็นมุมมองจากนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนในไทยนะคะสำหรับเสียงของคุณสุนัยผาสุขที่ระบุว่าแถลงการที่ได้เห็นก็เป็นไปตามครรลองของสภานิติบัญญัติของสหรัฐค่ะอีกด้านหนึ่งดิฉันได้สอบถามอาจารย์วิบูลย์พงษ์พูลประสิทธิ์ที่ปรึกษาสมาคมอเมริกาศึกษาในประเทศไทยและเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ขอให้อ่านความหมายของแถลงการที่ออกมาโดยวุฒิสมาชิกของสหรัฐทั้งเจ็ดคนในช่วงเวลานี้ซึ่งโจไบเดนก็ยังไม่ได้เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้นำของสหรัฐอย่างเป็นทางการการออกแถลงการแสดงจุดยืนเกี่ยวกับการประท้วงในไทยการเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมในช่วงเวลานี้สำหรับอาจารย์แล้วหมายความว่าอย่างไรคะ
ผมก็มองว่าก็เป็นเรื่องของการที่เขาแสดงออกในเรื่องของ ระบบประชาธิปไตยธรรมดานะครับเมื่อมีการร้องขอขึ้นมาหรืออาจจะมีการได้ยินการเสนอมาว่ามันมีการประท้วงอยู่ในประเทศไทยคล้ายๆกับไปฮ่องกงแล้วก็มีการต่อสู้กับรัฐบาลอะไรแบบนี้นะครับก็มีการพูดง่ายๆว่าเป็นการเป็นห่วงว่าประเทศไทยนั้นอาจจะดำเนินการ ให้สอดคล้องระบบประชาธิปไตยหรือไม่เพราะว่าก็ทำนองคล้ายๆกับว่าประเทศไทยนั้นก็เป็นประเทศประชาธิปไตยแล้วก็ประเทศไทยเองก็เคยช่วยพม่าในแง่ของการให้มีความเป็นประชาธิปไตยมาก่อนก็อยากจะเรียกร้องให้ประเทศไทยมีจุดยืนตรงประชาธิปไตยตรงนี้ซึ่งผมว่าก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ
แต่ถ้าให้มองไปข้างหน้าค่ะอาจารย์หมายความว่าในยุคของรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของโจไบเดนกำลังจะนำไปสู่สถานการณ์ที่ทางสสหรือว่าทางนโยบายการต่างประเทศของสหรัฐจะมากดดันไทยมากขึ้นในเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องประชาธิปไตยไหมคะ
ก็ต้องรอดู <laughs> การเมืองภายในซะก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเสียงสวเนี่ยของพรรคเดโมแครตเนี่ยมันยังเป็นรองอยู่ก็คือมี สี่สิบแปด ต่อ ห้าสิบสอง ซึ่งกำลังจะมีการ run off เลือกตั้งที่จอร์เจียในในในต้นต้นปีหน้าเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเกิดสสของพรรคเดโมแครตได้มาเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ก็จะมีเสียงข้างมากในสภาและถ้ามีเขามีเสียงข้างมากในสภาสูงซึ่งเป็นสภาที่เกี่ยวข้องกับการออกพระราชบัญญัติใช้แบบภาษาไทยนะฮะหรือมติอะไรก็ตามที่จะมีผลกระทบผูกพันให้รัฐบาลต้องปฏิบัติตามอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ประเทศไทยต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่าเป็นแนวของพรรคเดโมแครตอยู่แล้วนะครับที่เขาจะห่วงเรื่องประชาธิปไตยเรื่องสภาวะแวดล้อมเรื่องโลกร้อนซึ่งเป็นสิ่งที่เขาได้หาเสียงไว้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าก็ต้องคอยดูตรงนั้นนิดหนึ่งว่าว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนั้นมันมันจะออกมาเป็นนโยบายของรัฐบาลหรือไม่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่ายังเร็วเกินไปที่จะดูว่าการมีมติเช่นนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบยังไงครับ